หลังปลูกผมไปแล้วจะสูบบุหรี่ได้เมื่อไหร่ค่ะ
อันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าหยุดได้จะเป็นดีที่สุดนะคะ เพราะว่าในบุหรี่เนี่ยเขาจะมีสารที่เรียกว่านิโคติน
ดังนั้นเนี่ยนิโคตินก็ทำให้เส้นผมมันเล็กแล้วก็กราฟไม่ติด แล้วก็บาลากุก็ไม่แนะนำเหมือนกันค่ะ
แล้วเราก็มาถึงคำถามข้อที่ แปด กันนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตอีกหนึ่งคำถามเหมือนกันค่ะว่าหลังปลูกผมไปแล้วจะสูบบุหรี่ได้เมื่อไหร่ค่ะ
อันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าหยุดได้จะเป็นดีที่สุดนะคะ เพราะว่าในบุหรี่เนี่ยเขาจะมีสารที่เรียกว่านิโคติน ตัวนิโคตินเนี่ยจะทำให้หลอดเลือดฝอยที่มาเลี้ยงหนังศีรษะ หรือว่ามาเลี้ยงกราฟที่กำลังจะงอกเนี่ยฝ่อเล็กลง เพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟเนี่ยมันจะไม่ค่อยติด แล้วหรือบางทีเนี่ยถ้าติดมันจะงอกเป็นเส้นฝอยเส้นเล็กๆ ซึ่งมันจะดูไม่สวยแล้วดูผมบางมากด้วยค่ะ
คนไข้หลายคนจะชอบถามหมอว่าคุณหมอครับผมเนี่ยไม่ได้สูบบุหรี่มวนนะคะผมสูบบุหรี่ไฟฟ้าได้หรือเปล่า
อ่าได้ไหม
คำตอบก็คือเหมือนกันนะคะเพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้านะคะก็จะมีสารนิโคตินเหมือนกันดังนั้นเนี่ยนิโคตินก็ทำให้เส้นผมมันเล็กแล้วก็กราฟไม่ติดแล้วก็บาลากุก็ไม่แนะนำเหมือนกันค่ะ
ดังนั้นแล้วถ้าเราอยากให้ผมขึ้นหนาดี ผมสวยดีก็จะแนะนำให้หยุดสูบบุหรี่ไปเลยนะคะ
แล้วในกรณีที่คนไข้แบบเลิกไม่ได้ล่ะคะ ทำยังไงดี
ก็ในบางคนที่เขาสูบค่อนข้างจัดแล้วก็มีความต้องการอยากปลูกผมนะหมอก็จะมีช่วงเวลาที่ให้คนไข้หยุดสูบบุหรี่ก่อนมาปลูกผมนะคะอย่างน้อยสองสัปดาห์ก่อนปลูกนะคะเพื่อว่าเตรียมให้เส้นเลือดเนี่ยมันไม่หดตัวจนเกินไปพอหลังปลูกเสร็จแล้วเนี่ย critical period ก็คือช่วงวิกฤตของการจะติดไม่ติดเนี่ยหมอขอสักสองสัปดาห์ในการที่ต้องหยุดหลังจากนั้นเนี่ยถ้าหยุดได้ไปเลยเนี่ยดีมากๆนะคะก็จริงๆอยากให้คนไข้เนี่ยที่มาปลูกผมไม่สูบบุหรี่ดีที่สุด
ถือเป็นโอกาสเลิกบุหรี่ไปในตัวด้วย
ใช่
นะ ได้ผมใหม่แล้วก็ได้สุขภาพที่แข็งแรงด้วย